ค่ะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่กำแพงรอบนอกของวัดหัวสวนนี้นะคะก็คือ การแกะลายสลักสแตนเลสค่ะให้เป็นรูปพระอรหันต์ทั้งหมดจำนวน แปดสิบ องค์ด้วยกันค่ะและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่าง ห้า องค์ค่ะที่อยู่บริเวณรอบนอกนะคะของกำแพงวัดค่ะด้านบนนะคะเป็นรูปของพระอัญญาโกณฑัญญเถระนะคะซึ่งเป็นเอกตะทางรัตตัญญูค่ะด้านซ้ายมือลงมานะคะคือพระวัปปะเถระค่ะ ขวามือนะคะคือพระภัททิยเถระค่ะ ด้านล่างลงมาด้านซ้ายมือนะคะเป็นพระมหานามะเถระค่ะและสุดท้ายค่ะคือพระอัสสชิเถระค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภาพที่วิจิตรการตามากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นคุณค่าวรรณศิลป์ศิลปะที่ควรจะอนุรักษ์และถ่ายทอดไว้ค่ะชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวค่ะ